สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ดิฉันนางสาวธนพรผู้ใช้แสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วค่ะส่งผลเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอุณหภูมิลดลงโดยมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงแต่ก็ยังคงมีฝนเล็กน้อยที่เกิดขึ้นได้บางแห่งค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆที่ปกคลุมท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่เป็นส่วนหลาย มาตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะก็พบว่ามีกลุ่มฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น สกลนคร และร้อยเอ็ด เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครค่ะก็ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดบึงกาฬและสกลนครค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศเย็นถึงหนาว โดยอุณหภูมิสิลดลง 3-5 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 26-30 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ 15-19 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง